สวัสดีครับ พอดีวันนี้แวะมาแถวบางบัวทอง ก็เลยลองแวะมาที่ decathlon สาขาบางใหญ่ ซึ่งเห็นใน Facebook เนี่ย มีหลายคนโพสต์บอกว่าที่เนี่ยมีอุปกรณ์กางเต็นท์ที่มากครบ มีหลายอย่างให้เลือก อุปกรณ์กางเต็นท์ทั้งหมดที่จำเป็นเนี่ยอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย ไหนๆผมก็มาแถวนี้แล้วผมก็ลองแวะเข้ามาถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ แต่อุปกรณ์ที่เอามานี่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว ไมค์อัดเสียงก็ไม่ได้เอามาใช้วิธีอัดเสียงจากโทรศัพท์แทน ซึ่งมันเสียงรบกวนมันจะเยอะ ผมก็เลยต้องตัดเสียงออกแล้วก็พากย์เสียงลงเข้าไปใหม่ พอเข้ามาก็เจอพี่ยามก่อนเลย เช็คอุณหภูมิเสร็จ เห็นเต็นท์นะไหมครับ นั่นแหละอุปกรณ์เต็นท์ทั้งหมดเลย เข้ามานี่เต็นท์อยู่ด้านหน้าเลย มีโต๊ะเก้าอี้ อุปกรณ์กางเต็นท์นี่มีหลายอย่างมาก ดูแล้วเอ่อหลายขนาด นี่มีขนาดเล็กสำหรับสำหรับบุคคลเริ่มต้นเลยนะ เท่าที่ดูมาก่อน ตัวด้านขวานี่น่าจะสองคน สองคนน่าจะพอดี ตัวเนี้ยคนเดียวน่าจะเป็นเต็นท์ระดับเริ่มต้น ราคาก็ อืม อืม ราคาไม่แพงเลย หนึ่งพัน บาทสำหรับคนหัด หัดเริ่มกางเต็นท์ใหม่ๆ ตัวด้านตัวนี้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เป็น Face Back ซึ่ง Face Back ของนวัตกรรมของเกชัวนี่ คือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูเต็นท์อื่นที่เขาปิดด้านหลัง มันจะแบบว่ามืดมาก แต่ตัวนี้นี่ไม่แน่ใจว่ามีหน้าต่างกี่บาน ตัวนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ย ตัวนี้น่าจะหนึ่งประตูแล้วล่ะ หนึ่งประตูไม่ใช่เฟซแบ็กก็จะโล่งๆอย่างนี้ คือมันจะค่อนข้างสว่างหน่อย แล้วก็เก็บแสงจากข้างนอก อยู่ข้างในก็คือแสงสว่างลอดเข้าได้ แต่ตัวเฟซแบ็กเนี่ย ผมดูแล้วผมว่าถ้าปิดหมดนะ มืดแน่นอน อ่า ตัวนี้ตัวพันสี่ก็มีหน้าต่างหน้า หน้าต่างหลัง อ่า ไม่ใช่หน้าต่างสิ เป็นประตูหน้าประตูหลังเลย เข้าออกสองทาง แต่มุ้งอ่ะผมดูมุ้งมุ้งด้านหน้ามุ้งที่กันแมลงกันอะไรเนี่ย มุ้งก็ทำได้ดีมากเลยนะเนี่ยเออมุ้งตัวเนี้ย งานดีจริงๆ ซึ่งซึ่งตัวเนี้ยผมว่าถ้าใครจะลองเอาไปเล่นเนี่ย ใช้ได้เลย แต่อย่างผมเนี่ยผมมาดูตัวนี้แล้วผมว่าผมเริ่มสนใจตัวนี้ ถ้าถ้าถ้าที่ผมชอบนะผมผมดูแล้วผมชอบตัวนี้ดีเล็กๆหนึ่งคนสองคนเนี่ยสองคนเนี่ยนอนได้สบายแล้วล่ะแต่อาจจะอึดอัดหน่อยตรงที่ มีอุปกรณ์ จะเก็บของด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ราคา สองพันสี่ร้อย ตัวนี้ราคา สองพันสี่ร้อย เป็น นี่มีหน้าต่าง เป็นเฟซแบ็กด้วยมีหน้าต่าง ด้านข้างสองด้านแล้วก็ด้านหลังก็เป็นหน้าต่างเหมือนกันแต่ประตูจะมีหนึ่งด้านเข้าทางเดียว เห็นไหมครับมัน มันค่อนข้างจะมืด ค่อนข้างจะมืดทีเดียว ถ้าปิดหมดนี่ผมว่ามืด มืดขนาดที่ว่าถ้านอนไปเนี่ยเช้ามาก็ยังมืดอยู่ แบบว่าไม่รู้เลยว่าเช้า แสงแดดส่องแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่ามันจะไม่รบกวนเวลานอนเลยที่มีแสงใครอยากแบบนอนแบบมืดๆอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยตัวเฟซแบ็กของเขาเนี่ย นี่อย่างตัวเนี้ยคือลักษณะการเก็บอะมันจะคล้ายๆเป็น เป็นกลมๆแบบกระด้งอะ คือ คือมันเป็น pop-up เวลาเวลาที่เอาออกมา ผมก็ไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเวลาเก็บแล้วมันจะเป็นกลมๆแบบนั้นนะ มันจะไม่เหมือนเต็นท์พวกคานาร่าอะไรที่ม้วนๆแล้วเป็นแบบว่าเป็นกระบอกกลมๆแต่ตัวนี้พอเวลาเก็บมันจะเป็นกระด้งซึ่งเขาบอกว่าเวลากางใช้เวลาแค่สองนาทีกางเสร็จแล้ว ซึ่งมันสะดวกมากมันมันเร็วเวลาที่เราจะไปเที่ยวที่ เที่ยวแบบว่าสองวันสองที่อะไรอย่างเงี้ยเก็บด้วยแล้วก็ไปกางที่ใหม่เนี่ยมันจะค่อนข้างสะดวกกว่าเต็นท์ที่เป็นแบบเสา ซึ่งซึ่งตอนที่ตอนนี้ผมใช้เต็นท์แบบเสาอยู่มันจะมีปัญหาเวลากางเวลาเก็บ ซึ่งกางคนเดียวได้เก็บคนเดียวได้แต่ว่ามันก็ค่อนข้างช้าหน่อย แล้วเสามันแบบเสาค่อนข้างสูงนี่ไงเป็นแบบกระด้งอ่าเป็นกลมๆอย่างนั้นนะน้ำน้ำน้ำหนักไม่เยอะนะแต่ผมไม่ชัวร์ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ผมไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดอะไรมากแค่มา มาดูแบบ อยากเห็น แล้วต้องรีบดูด้วย เพราะว่าตอนที่ผมมาเนี่ยมันคือบ่ายสาม แล้วก็วันศุกร์ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดห้าโมงเนี่ย โอ้โห ถนนกาญจนาภิเษกแถวบางบัวทองนี่ติดหนัก ก็อาจจะสี่โมงก็อาจจะรีบออกรีบกลับเลย ก็จะค่อยๆดูดูไปก่อน ตัวนี้เป็นแบบ เป็นแบบใช้เสา เป็นแบบเสา มีหน้าต่าง มีประตูอยู่สองด้านหน้าหลัง ราคา สามพันห้าร้อย ซึ่งมันบอกว่าเป็นเต็นท์สามคน แต่ว่าผมว่าสองคนแล้วก็เก็บของเนี่ยกำลังดีเลยนะ อ่า ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่มาก นี่พี่สุชีพ พอดีมาเจอกันในงาน มาเจอกันใน decathlon นี่แหละ แล้วแกก็สนใจเรื่องเต็นท์พอดี โอ้ นี่เป็นไง เนี่ยคือลักษณะพิเศษของ Face Back ซึ่งถ้าปิดหมดนะ มืดจริงๆ มืดแบบว่าเช้าสายกลางวันก็ไม่รู้ มันกันแสงเข้าทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็สวย สีสวย ใหญ่ด้วย ใหญ่น่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้ถ้าผมมองอะผมอยากได้แบบเล็กๆ พกพาง่าย เก็บง่าย ส่วนเรื่อง เรื่องกันฝนอะไรพอดีผมมี tarp อยู่แล้ว tarp ซึ่งใหญ่อยู่แล้วก็ใช้ tarp กลางเอา อ่า ตัวนี้ก็ ตัวนี้เห็นพี่จุดชีพเขาบอกว่าเป็นแบบ pop-up อ่า ราคา สามพัน ซึ่ง สามคนเนี่ยนอนสบายอยู่แล้ว แต่ไปยืนไม่ได้นะ มันเตี้ย เอาคือต้องคลานเข้าไปนอน เข้าไปนี่มืดมาก ถ้าปิดหมดนี่คือมืดมาก แต่ว่าก็ ก็ดีอยู่อย่างคือ คือนอนได้สบายมากเลย นอนแบบว่าไม่ต้องกลัวว่าแสงข้างนอกจะมารบกวน นี่สัญลักษณ์เกชัว ด้านหน้าแถวนี้จะเป็นเต็นท์ขนาดเล็กสำหรับ สองสาม คนนอนทั้งหมดเลย อ่า อันนี้ อันนี้จะมี รู้สึกจะมีหน้าต่างสามเหมือนกัน หน้าต่างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง ด้านหน้าจะเป็นประตูทางเข้า อืม มาทางฝั่งนี้จะเป็นแบบ ทูโทน สีสวยดี สีเขียวตัดขาว มีแดงแซมหน่อยๆ ราคา สามพันแปดร้อย ซึ่งผมมองว่ามันสวยดีนะ สวยดีเลย เวลาเก็บก็เหมือนกันเป็นกลมๆ ถ้า ถ้าทรงแบบนี้จะเป็นแบบกลมๆหมดเลย เป็นกระด้งหมดเลย คืออาจจะใหญ่หน่อย แต่ว่ามันเป็นแบน เห็นไหมครับ มันจะไม่สูงมาก มันจะไม่สูงแต่มันกว้าง ทรงนี้เขาจะบอกว่าเป็นแบบว่าเก็บง่าย กางง่าย เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียเวลากับการเก็บ นี่ด้านหลังก็จะมีกันสาดแบบนี้ คือเออด้านหลังเป็นมุ้งเลย ตัวนี้ด้านหลังเป็นมุ้ง ซึ่งมุ้ง มุ้งก็ทำได้ดีนะ มุ้งนี่งานดีเลย ข้างในนี้ดูนก ดูรู้เลยว่ายังไงก็มืด หน้าต่างสองด้านระบายอากาศ แล้วก็ด้านหลังเป็นมุ้งอ่านั้นระบายอากาศแน่นอน น่าจะระบายอากาศดีกว่าตัวที่เป็นผ่านมา เพราะด้านหลังเนี่ยระบายอากาศแบบมุ้งใหญ่เลย โอ้ตัวนี้จะสวยนะ สวย ตัวนี้สวยใช้ได้เลย สำหรับ ผมคิดว่าสองคนดีกว่า สามคนมันก็จะแน่นๆไปหน่อย สองคนแล้วก็ แล้วก็เก็บของด้วย อ่า นี่ย้อนกลับมาดูที่ตัวนี้เห็นพี่สุชีพดูอยู่หลายรอบ อืม ปิดก็รูดซิปสองชั้นนะครับ ปิดชั้นแรกเนี่ยจะเป็นมุ้ง มุ้งก่อน ซึ่งมุ้ง มุ้งเขาก็ค่อนข้าง ละเอียดมาก ละเอียดจนเกือบมืดเลย แล้วก็ด้านนอกก็คือปิด ปิดกันแสงอีกทีหนึ่ง นอนข้างในนี่ถ้าเกิดไม่ดูเวลานะ ไม่รู้เลยว่ากี่โมงกี่ยามอะ เผลอๆไปเที่ยวสำหรับใครที่แบบว่าดื่มกึ่มๆนิดๆ อยากจะตื่นตอนเช้า แล้วก็ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ ถ้าไม่ตั้งนาฬิกาปลุกนะ มีเลย มีเลยเวลากันบ้างอะ เพราะมันมืดจริง ผมลองเข้าไปแล้วมันมืดจริง ตัวนี้เป็นแบบเสาครับ แต่ว่าเรื่องกันฝนถ้าไม่ใช้ทาร์ปกลางด้านบน เรื่องกันฝนเขาบอกว่ากันได้ถึง สองพัน ซึ่ง ผมเห็นใน Facebook นะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยหลายคนบอกเลยว่ากันฝนกันลมได้ดีมาก เนี่ยตัว สองพัน เนี่ยด้านซ้าย อันบนจะเป็นตัวด้านซ้ายเนี่ยตัวเนี้ย เขาบอกว่าหลายคนเลยมาบอกว่าตัวเนี้ยกันฝนกันลมดีมาก แต่ปัญหา ที่เกิดคือเขาบอกว่ามันค่อนข้างร้อน โอ้นี่มาดูตัวนี้ ตัวนี้นี่ ต้องเรียกว่าเป็นงานพรีเมียม ซึ่งเล็กๆและ น่าจะคนเดียวแหละ นอนคนเดียว ตัวนี้แบบผมมองคือรูปทรงมันสวยจริงๆ รูปทรงสวยงานละเอียดงานเนียนมากเลย ระดับพรีเมียม แต่ว่าน่าจะเป็นสำหรับ เหมาะกับการ เดินป่ามากกว่า สำหรับคนที่ชอบเดินป่า น่าจะเก็บพับได้เล็กๆ แล้วก็เบา แล้วก็ แบกไปเดินป่า นี่ผมมาด้านหลังนะ ด้านหลังนี่เต็นท์เริ่มใหญ่แล้ว เต็นท์ใหญ่ ทรงมัน ทรงมัน ถ้าผมมองผมว่ามันเหมือนไอ้ อะไรนะ เขาเรียกว่า ครัวซอง เออ ทรงคล้ายๆครัวซอง มันจะเป็น ซ้ายขวาเนี่ยซ้ายขวาจะเป็นห้องนอน ห้องนอนมีสองห้อง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นห้องโถง สำหรับนั่งทำกับข้าว นั่งคุยกันนั่งเล่นพักผ่อนนะเห็นไหม ซ้ายขวาเป็นห้องนอนสองห้องสำหรับคนที่เป็นครอบครัวใหญ่ อ่าสำหรับสี่คนนอนสบายๆแล้วก็มีที่นั่ง เล่นกันแดดกันฝนไม่ต้องไปกางทาร์ปใหญ่ๆอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้นี่ก็ ตัวนี้นี่สบายเลย แต่ว่าเรื่องกางก็อาจจะ อาจจะลำบากหน่อย ตัวนี้แบบใช้เสา แต่สวยสวยงานสวยเลยงานดีเลย สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้เต็นท์แบบ ดูอลังการ ก็ตัวนี้ใช้ได้เลยสวยและซึ่งราคาเอ๊ะถ้าที่ ผมมองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูราคาน่าจะประมาณ ห้าพัน นะถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยตัวนี้ แต่ตัวนี้นี่ทรงคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องโถง ทรงคล้ายๆครัวซองตัดหัวออกหน่อยนึงอ่ะ อ่าตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องนอนแล้วก็ตรงกลางด้านใหญ่นะจะเป็นห้องโถงซึ่งตัวนี้ไอเสาไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นแบบ ปั๊มลมต้องเติมลมเข้าไป อ๋อราคาราคาตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย แบบใช้เสา ไอตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างในอีกที อ่าข้างในก็เป็นห้องนอนอ่าหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถง ซึ่งทุกตัวผมว่าน่าจะเป็นเฟซแบ็กหมดอะของเกชัว คือ ให้ความสำคัญกับเรื่องกันแสง กันแสงข้างนอกเข้ามา นี่ราคา ห้าพันห้าร้อย แบบใช้เสาเป็นครึ่งเดียว นี่แล้วก็ตัว สามพันห้าร้อย เนี่ย แบบใช้เสาเห็นเขา เรียกว่าเต็นท์อเนกประสงค์ซึ่งซึ่งผมไม่ชัวร์นะว่า ศัพท์ที่เขาเรียกเขาเรียกอะไรกันบ้างอ่ะผมไม่ ไม่แบบว่าไม่ได้ชำนาญอะไรเรื่องเต็นท์มากนัก เพิ่งเพิ่งเริ่มเข้าวงการเหมือนกัน อย่างเต็นท์ตัวนี้เขาว่าเต็นท์อเนกประสงค์มันไม่ใช่เต็นท์นอนแต่เป็นเต็นท์แบบเก็บของแล้วก็เต็นท์สำหรับนั่งพักผ่อนเพราะว่าประตูมันจะใหญ่ประตูหน้าหลังมันจะใหญ่เลย อ่านี่แล้วก็อันนี้เป็นราคาเตียง เตียงด้านซ้ายสีออกเหลืองๆเนี่ย จะพันห้าเต็นท์ด้านขวาเต็นท์ต่ำหน่อยจะราคา หนึ่งพัน บาท แต่ผมเห็นคนญี่ปุ่นเขาก็ทำอย่างนี้นะเอาเต็นท์แบบนี้ไปแล้วก็เอาเตียงเข้าไปเลย นอนอย่างนี้เลย เห็นจากดูจากรีวิวของญี่ปุ่นเขาอะ อ่าเนี่ยตัวนี้มีหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องนอน อืมสวยดีสวยดี ดูอลังการมากสำหรับคนที่ไม่อยากพก tarp ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยจบเลย เอานี่มาต่อที่รถเข็น สำหรับใครที่มีอุปกรณ์เยอะ อะไรอย่างเงี้ยจอดรถที่จอดรถอยู่ไกล ก็ใช้รถเข็นเนี่ย มาเอาไว้เข็นของ เข็นของไปจุดกลางเต็นท์ซึ่งรถเข็นตัวนี้พับได้นะ มันพับได้เลยเล็กๆเลยเนี่ยด้านด้านขวาเนี่ยมันพับแล้วล้อมันจะไม่ชนกันเหมือนกับว่าเราจับ จับหีบเพลงแล้วย่นเข้าหากันเนี่ย จะเป็นประมาณนั้นเลย จริงๆอุปกรณ์นะมันมีเยอะมากหลายจุดมากแต่ว่าผมก็ด้วยเวลาที่ รีบ กลัวต้องออกก่อนสี่โมงเพราะว่าเดี๋ยวห้าโมงรถมันจะติดก็เลยได้มุ่งเน้นไปที่เต็นท์อย่างเดียว อุปกรณ์ปลีกย่อยอย่างอื่นนี่ก็ไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่อะ แต่ว่ามีครบจริงๆผมเดินดูไปรอบนึงแล้วแต่ลืมถ่ายไม่ได้ถ่ายเดินดูไปรอบก็เอมีครบอย่างพวก เอ่อ สมอบกเชือก ที่นอนเครื่องนอนอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีหมดมีครบทุกอย่างอะ เนี่ยตัวนี้ผมเห็นคนญี่ปุ่นเขา ดูจากที่คนญี่ปุ่นเขากางเต็นท์นะเขาก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้เตียงเนี้ยไปเลยเข้าไปเลย ตัวเดียวแล้วจบเลย ก็โอเคจะได้เตียงหนึ่งเตียงแล้วด้านขวาก็เป็นที่เก็บของเขาด้วย เขาก็ทำอะไรข้างในเลยเพราะว่าประตูมันจะกว้างไอ้ตัวเนี้ย อืมตัวนี้ตัวใช้วิธีเป่าลมต้องสูบลมเข้าเสา ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยผมก็ดูผ่านๆ แต่ว่าทรงก็จะดูแปลกตาดี สำหรับใครที่ชอบแบบแปลกๆ แปลกแต่สวยตัวนี้ใช้ได้เลย คือวันนี้คนในงานก็เยอะนะค่อนข้างเอ้ยคนใน decathlon เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางทีก็ถ่ายแล้วก็ต้องหยุดเพราะว่าคนเขาก็เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องต้องแบบ แล้วใช้โทรศัพท์อย่างเดียว เลนส์มันไม่ได้กว้างพอก็เลยถ่ายค่อนข้างลำบากหน่อย แต่ว่าก็พยายามจะเก็บเก็บรายละเอียดให้เก็บ บรรยากาศมาให้ดูก่อนแล้วกัน ซึ่งถ้าใครที่สนใจอยากไปดูเนี่ย เอ่อ decathlon สาขาบางใหญ่เนี่ยมันใหญ่จริงแล้วก็อุปกรณ์มันเยอะจริง คือแวะเข้ามาดูได้เลย แต่เต็นท์น่ะน่าจะมีอยู่แบบเดียวนะ เออมีเกชัวอย่างเดียว นี่วนมาดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งรวมๆ มันก็จะไล่ระดับราคาจากเล็กไปหาใหญ่ สำหรับใครที่ชอบแบบไหนเนี่ยคือมาเดินเลือกได้เลย หรือไม่ก็ถามเจ้าหน้าที่เขาได้แบบว่าอ่ะผมมีงบอยู่เท่านี้แนะนำเต็นท์ให้ผมหน่อย เพราะว่าเต็นท์ที่เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถลองกางลองพับได้เลย เราสามารถสัมผัสได้เลย บางทีเราดูใน Shopee หรือในช้อปปิ้งออนไลน์อะไรพวกนี้บางที เราเราไม่ได้สัมผัสไง แต่ที่แต่ที่เนี่ยคือถ้าเราสนใจตัวไหนเนี่ยเราให้พนักงานเขา สอนวิธีกางวิธีเก็บอะไรได้เลย เราจะได้รู้ว่าเอ้ยเราชอบแบบไหนที่แท้จริง นี่ทางด้านขวานี่ก็อุปกรณ์ ทั้งนั้นเลย อุปกรณ์กางเต็นท์ทั้งนั้น ในโซนเนี้ย แต่ว่า decathlon เนี่ยมันไม่ได้มีแค่อุปกรณ์กางเต็นท์นะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอุปกรณ์ อืม อุปกรณ์ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายด้วยเยอะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนอน อุปกรณ์การนอนทั้งหลายแหล่ ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับโซนกางเต็นท์ผมก็เลย ถ่ายทางช่วงนี้หน่อย เพราะว่าทางส่วนที่เป็น ออกกำลังกายนะ คนค่อนข้างเยอะกว่าตรงนี้อีก เนี่ยสำหรับใครเดี๋ยวนี้เขาจะนิยมเต็นท์ไปแบบว่า ไปกางแล้วก็เป็นที่เป่าลม อ่า ที่สูบลมแล้วก็นอน สบายสะดวกดี แต่ตัวนี้ผมเห็นใน Facebook เขาจะบอกว่าเขาเรียกแผ่นรองในตำนาน คือนอนสบายมาก ราคาตัวนี้ พันสี่ร้อย ซึ่งดูจากล็อตไม่มีของเลย หมดตลอด ต้องคอยเดินมาดูหลายๆรอบ วันนี้ไม่มีต้องมาวันอื่นเนี่ย เห็นช่องไหมครับ ไม่มีของเลย ราคา พันสี่ร้อย ของหมด แผ่นรองในตำนาน ผมดูใน Facebook เห็นมีเขาบอกว่าหลายสาขาก็หมดนะ ต้องรอเป็นล็อตๆเลย ต้องไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็ บางคนเขาใช้วิธีขอเบอร์พนักงานเลย ถ้าหรือให้เบอร์พนักงานไว้ ถ้ามีของให้โทรบอกด้วยอะไรประมาณนี้เลย อ่า ตัวนี้แผ่นรองเจ็ดร้อย ราคาเจ็ดร้อยบาท ซึ่งของก็มี ยังมีเยอะอยู่ อันนี้แบบปั๊มลม ปั๊มลมนี่ของเพียบ ปั๊มลมเข้าไปนอนได้เลย แล้วแต่ครับว่าชอบกันแบบไหน ใช้ได้ทั้งหมด แต่ตัวปั๊มลมก็ปัญหาก็คือถ้ามันรั่วนี่ก็ ของผมเคยรั่วแล้วทิ้ง ถ้าใครนึกไม่ออก ถ้าใครไม่เคยมา decathlon เนี่ย เออผมอยากให้นึกถึงตามเซ็นทรัลหรือโรบินสันที่เป็นซูเปอร์สปอร์ตอ่ะ เออ อย่างนั้นเลย คล้ายๆกัน แต่ว่าที่นี่มันจะใหญ่กว่าไง เอ่อ ก็ซูเปอร์สปอร์ตก็จะมีอุปกรณ์กีฬาทั้งหลายแหล่ แล้วก็ ก็จะเป็นโซนที่เป็นแคมปิ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า decathlon เนี่ยก็เป็นเหมือนกัน ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน มีอุปกรณ์กีฬา แล้วก็อุปกรณ์แคมปิ้ง แต่ว่ามันจะมีเยอะกว่า เยอะมาก เท่าที่ผมดู เนี่ยรถเข็น รถเข็นพอพับแล้วมันจะเล็กเหลือเท่านี้ กำลังดี สำหรับใครที่ชอบนะ ได้เลยจัดได้เลย ไม่ต้องลำบากยกไปยกมา ตอนนี้ผมยังยกอยู่เลย ผมยังไม่มีรถเข็นเลย ยังใช้วิธียกเอา เหนื่อย <laughs> บอกได้เลยเหนื่อย ถ้าใครอยากสบายหรือว่ามีแบบว่า อ่า ดูดีหน่อย อ่า ใช้รถเข็น ยกไป ลากไป สองพันห้าร้อย ซื้อได้ครับ ถือว่าไม่แพงมาก นี่ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้ เก้าอี้นี่ก็ใครชอบแบบไหนมาดูเลือกได้เลยตามแต่ราคาเลย แต่ว่าราคา ถ้าเทียบกับ ในเน็ตซึ่งเป็นของจีนอะไรพวกนี้ราคาที่นี่น่าจะแพงกว่าแน่ แต่ผมก็คิดว่า มันน่าจะทนทานกว่านะ เพราะในเน็ตบางทีเห็นหลายคนบอกว่ามันก็พังง่ายอยู่ อ่า อย่างตัวขวาสุดนี้ก็ดูดูหรูเลย ดูสวย แข็งแรง ลองไปนั่งแล้วของแข็งแรงดี สองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย อ่า ลืมรวมตัวเขียวทางด้านซ้ายมือไปด้วย ตัวนี้ก็นั่งสบาย แต่ราคาก็ค่อนข้าง ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน พันสอง พันสาม หรือว่าถ้าใครบอกไม่อยากได้แพงก็นั่นแหละครับ Shopee Lazada น่ะ มีตั้งแต่ร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาท มีเยอะ นี่เป็นพวกอุปกรณ์หมวก หมวกอยู่ติดกับ อยู่ติดกับเต็นท์ตัวเล็ก ในโซนทางขวาก็จะเป็นเรื่องเสื้อผ้า เรื่องอะไร ซึ่ง ซึ่งผมไม่ค่อยได้ถ่ายตรงนี้ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันมีโซนที่เป็นโซนสำหรับเด็กด้วย เผื่อใครมีลูกพาลูกมา จะได้ให้ลูกมานั่งรอตรงนี้ เล่นรอ แล้วก็พ่อแม่ก็โน่น อาจจะไปลองอุปกรณ์กีฬา หรือว่าอาจจะมาลองอุปกรณ์แคมปิ้งได้ อ่า ซึ่งดูแล้วเขาก็ใส่ใจรายละเอียดดีนะ เพราะอุปกรณ์กางเต็นท์หลายคนก็มีลูก เผื่อมาแล้วต้องพาลูกมาด้วยนะ ลูกจะได้ไม่เบื่อ เพราะลูกไม่ชอบแน่ มาดูอุปกรณ์กางเต็นท์อะไรพวกเนี้ย ก็สำหรับใครที่อยากจะหาอุปกรณ์กางเต็นท์อยากจะมาลองดู หรือเป็นมือใหม่ อยากมีผู้รู้ที่แนะนำเนี่ย ก็แนะนำนะครับ decathlon เนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาก็ ค่อนข้างชำนาญ หรือว่าอาจจะไปเจอคนที่เขามาดูอุปกรณ์ แล้วก็ได้คุยกัน คือ อย่างผมเนี่ยผมก็มือใหม่ มือใหม่ก็มาดูอุปกรณ์ก็ไม่ใช่ว่ารู้ทุกเรื่องก็ จะบรรยายตามที่ได้เห็น แต่ว่าอุปกรณ์ลงลึกอะไร รายละเอียดลึกซึ้งศัพท์ทางกางเต็นท์อะไรผมอาจจะไม่ไม่ชัวร์เท่าไหร่ ก็ได้แค่ถ่ายพวกบรรยากาศมาให้ชมกัน แต่ว่าถ้า หลายๆคนอยากจะมาดู อยากจะมาลองดูด้วยตัวเองสำหรับคนที่สนใจเรื่องแคมปิ้งเนี่ย ผมแนะนำเลย decathlon เห็นว่ามีหลายสาขาซึ่งผมเองตัวผมเองเนี่ยก็มาสาขานี้เป็นครั้งแรก แล้วก็มาแบบว่าฉุกละหุกมีเวลาอยู่ได้ไม่นาน ก็ได้แต่ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไป ก็สำหรับใครที่สนใจก็เชิญนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ